นี่ครับ อันนี้พี่เอนะครับพี่เอเนี่ยโอ้โหจะหากันได้เท่านี้เนี่ยพี่เอเนี่ยนะฮะ ซื้อปีกบินมาแจกที่สนามนะครับเนี่ยกลัวเพื่อนไม่เล่นด้วยนะครับ นี่ดูดูดูนี่โอ้โหอย่างป๋านี่สเปคเทพประกอบใหม่นี่มอเตอร์ Sunny Sky นะครับ ตัวเทพเลยนี่ 2,600 kV นี่ นี่ดูหน้าคนใจบุญนี่นี่ซื้อมาแจกเลยเป็นไง
หมดแล้ว
เอ้ยไปหาคนที่ไหนได้นี่ขอดูหน้าหน่อยนี่นี่นี่ครับลูกค้ารายแรกครับที่พี่เอแจกแบบนี้
ตั้งวิทยุให้ด้วยเป็นไง
เซ็ตให้ด้วย
เซ็ตให้ด้วย
จะมีที่ไหนอย่างนี้แล้วไม่มีนี่ คือแจกแบบว่าพร้อมบินนะ คุณเอา receive มาใส่แบตเตอรี่มาใส่บินได้เลย ดูแล้วไม่ได้ของกะโหลกกะลาเว้ย ดู
ซันนี่สกายนะครับ
ของดีทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ servo Surpass
ฮอปปี้วิงสกายวอล์กเกอร์นะครับ
Speed Hobbywing นี่มอเตอร์สกายวอล์กเกอร์เอ้ยมอเตอร์ Sunny Sky ครับ นี่ตัวเทพ เป็นไง
เสร็จด้วย
รับรองชนกันมันครับ พี่เอบอกขอข้อเดียวนะฮะ ขอข้อเดียวคือรับไปแล้วกรุณาบินให้กูชนด้วยนะครับ ใครเอาไปเก็บขอริบคืนนะฮะ
ด้วย
เข้าใจตรงกันด้วย ใครเอาไปเก็บขอริบคืน ขอริบคืนนะครับ เอ
ไปเก็บไว้บ้านนี่
อ เออเนี่ยเป็นไง โอ้โคตรป๋า อันนี้ผมได้แล้ว อันนี้ผมได้แล้วนี่อันนี้ผมได้แล้วนี่นี่สีนี้เลยเนี่ยเลือกมาแล้ว เดี๋ยวเซ็ตหน่อยบินได้เลยโอ้โหโคตรป๋าเลย ขอบคุณนะครับพี่เอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณปีใหม่นะครับ
เซตวิทยุเป็นไหมครับ
เดี๋ยวจะบินให้ชนให้หนำใจเลย บินให้ชนหนำใจเลยอ่ะ
เซตวิทยุเป็นไหมครับมีบริการเซตวิทยุด้วย
โอ้โห
นี่เสร็จแล้วครับ
บริการสุดยอดว่ะ